สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมษาจังในเกม The Sims สี่ กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอมี่จะให้เมษาจังนะคะ จัดงานพบปะพูดคุยกับแฟนคลับค่ะ เนื่องจากในปณิธาน คนดังระดับโลกนะคะขั้นที่สองเมษาจังยังเหลือข้อนี้อยู่นะคะ คือยังไม่ได้ทำสักทีนะคะ การจัดงานพบปะพูดคุยกับแฟนคลับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้เมษาจังมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ไปที่ปฏิทินครัวเรือนกันเลยนะคะ แล้วก็ให้เมษาจังเนี่ย จัดงานพบปะพูดคุยกับแฟนคลับในวันพฤหัสนะคะ ก็ไปที่เพิ่มอีเวนต์ค่ะ นี่งานพบปะพูดคุยกับแฟนคลับนะ ซึ่งงานนี้นะคะ ถ้าเมษาจังจัดดีนะคะ ก็จะได้รับรางวัลด้วยนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ โด่งดังด้วยนะคะ โอเค ก็คนดังนะคะ ก็ต้องเป็นเมษาจังอยู่แล้วนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ แฟนคลับนะคะ แฟนคลับนะคะ พี่เอมี่ก็จะเลือกเอเดนนะคะ เพราะว่าเอเดนเป็นผู้จัดการนะ แล้วก็สุปิยาเพื่อนสนิท คาเมลอนนะคะ ส่วนมาคัสไม่เลือกนะคะ คือมาคัสพี่เอมี่แบบกลัวๆเขายังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเค แล้วก็เลือกคนอื่นหน่อย ส่วนไมเดียเราคงไม่ได้ให้เขาไปค่ะ เพราะว่าไมเดียจะต้องมีภารกิจทำงานที่บ้านนะคะ โอเค เลือกไปแล้วเรียบร้อย ส่วนแฟนเก่าเราก็ไม่เลือกนะคะ <laughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็เลือกไปทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ แล้วก็นักผสมเครื่องดื่มก็จ้างไปหนึ่งคนนะคะ เรียบร้อย ต่อไปเลือกเวลานะคะ วันพฤหัสเอาสักช่วงเที่ยงดีมะ สัก สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วกันนะคะ โอเค แล้วก็สถานที่นะ พี่เอมี่ให้เป็นร้านนั่งเล่นออคิดอาโกโก้อันนี้นะคะ เรียบร้อย มีค่าจัดงานด้วยนะ สามร้อยห้าสิบ เหรียญนะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะ โอเค
Mm.
ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่จะให้เมษาจังเนี่ยไปทำอาหารค่ะ โอ้โห ตายแล้ว ไม่ได้ดูเลยนะคะ ทิ้งไป คือพี่เอมี่จะให้เมษาจังมาทำอาหารให้เจ้าไข่ตุ๋นกับเต้าหู้นะคะ เพราะว่าเมษาจังสามารถทำอาหารให้สัตว์เลี้ยงได้นะ โอเค เอาชั้นเลิศเลยนะ นี่ อันนี้อันหนึ่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง ทำสองอย่างเลย เพราะว่าต้องให้ทั้งไข่ตุ๋นแล้วก็เต้าหู้นะ เดี๋ยวจะน้อยใจนะคะ โอ้ แก้วนี่ทิ้งปะ
Uh-huh. Mizaknish. Uh, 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 uh.
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมษาจังสามารถแบบผ่านทักษะอาหารชั้นเลิศถึงระดับสิบแล้วนะคะ โห สุดยอด ไหนดูหน้าตาหน่อยสิ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ แต่ว่าเป็นอาหารของเจ้าเต้าหู้นะ ให้เต้าหู้มากินมา หรือว่าจะให้เต้าหู้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ให้ไมเดียเรียกได้ไหม เพราะว่าเมษาจังทำอาหารต่ออ่ะ ตอนนี้นะคะ เต้าหู้ก็มากินอาหารแล้วนะ แล้วไข่ตุ๋นก็มารอเลยอะค่ะ คือแบบเมษาจังทำยังไม่เสร็จสักที ไข่ตุ๋นรอนานแล้วนะ ไข่ตุ๋นบอก แล้วทำไมเขาค้างกันอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น่าจะบั๊ก อ่า โอเค ให้เมษาจังเรียก เอ่อ อันนี้คือให้ไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ ให้เต้าหู้นะ อ่ะ เรียกปะ แบ่งกันคนละจานนะลูก โอเค กินกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เดียวบอกทำไมไม่ทำให้ผมบ้าง <laughs> เออ
Arogaba.
โอเค งั้นก็ให้เมษาจังทำอาหารเย็นให้ไมเดียกินด้วยนะคะ อ่า
Jorna.
Zappin Quarjabin,
ตอนนี้นะคะ เมษาจังกับ
Shimray, Long Subsarde,
ไมเดียก็มากินอาหารเย็นกันนะคะ
Penfipabivo,
คือ
Rufe,
Aha.
พรุ่งนี้ไมเดียไปไม่ได้นะ
Fodima,
เพราะว่าไมเดียจะต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับงาน
Barpasa Florib.
Glanka Cor Cool.
ช่างนะคะ สำหรับ
Kanathora Fibine.
การไปเปิดถ้ำนะคะ
Ho ho, Wanchini.
Rip. Yobamativo. Hibine. Bane trip, huh?
Hmm? Zaparo Pandal, Bruja Galopa.
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสี่นะคะของวันพฤหัสแล้วนะคะ คือเมษาจังคงตื่นเต้นมากนะ ตื่นแต่เช้าเลยอะ ตื่นมาร้องเพลงนะคะ โอ้โห ทักษะการร้องเพลงของเมษาจังตอนนี้อยู่ที่เจ็ดนะคะ คือยังไม่เต็มสิบสักทีนะ อืม ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ก็ให้เมษาจังมาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะ บำรุงผิวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปพบกับแฟนคลับนะ ขอสวยนิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เมษาจังก็แต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เพื่อเตรียมไปพบปะกับแฟนคลับนะคะ เดี๋ยวนะจะเลือกแบบไหนดี แต่งตาแบบแมวดำเหรอ เป็นยังไงอะพี่เอมี่อยากรู้ลองดูไหมคะ โอเค อืม กรีดตา นี่ไง กรีดตาแล้วนะคะ
Barovi Sensi.
เอ้า ไมเดียมาคุยด้วย
Gork Variki.
เสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จแล้วเหรอ
Sheppy Zart. Ravobi Hapyam Hebony.
อ่า
Hmm.
เสร็จแล้ว โอ้โหเข้มเลยอ่ะ
Yanadi Velo? Huh. Funny, funny.
แล้วปากนี่ทาหรือยังอ่ะ เดี๋ยวนะ ทาปากได้ไหม คือเหมือนกับยังไม่ได้ทาปากเลยนะคะ เอ่อ ทาปากสีดำด้วยเหรอ ให้แบบเข้มเลยมะ โอเค ลองดู
Ah, Zilnaroy. Weni Fesh Yevapla.
อย่าเพิ่งคุยกับไมเดียสิ ไมเดีย มาชวนคุยทำไมเนี่ย
Caldo Derish. Minafesh Septa.
ไม่เห็นทาปากเลย <laughs> ไหนดูซิ อ้าว ทาปากแล้วนี่ไง อื้อหือ สวยเข้มเลยอ่ะ โอเคใช้ได้นะคะ ดูแบบเป็นสาวลึกลับนะ ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะคะ โอเค พอได้อยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ งานพบปะพูดคุยกับแฟนคลับได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้เมษาจังไปเลยค่ะ ก็มาถึงสถานที่จัดงานเรียบร้อย
Ha ha ha, Soul soul.
แล้วนะคะเอ้า
Ah,
<laughs>
so so.
ลำดับขั้นปณิธานสำเร็จนะคะ แต่ทำไมเมษาจังมาชุดนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนชุดก่อนนะ สาเตรียมชุดมาซะดีนะคะ โอเค
Ah, yeah, born.
อ่า เรียบร้อยนะคะ ก็งานพบปะแฟนคลับครั้งนี้นะคะ คือเมษาจังจะต้องทำภารกิจด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ พูดคุยกับแฟนคลับ ถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับนะคะ แล้วก็ถามแฟนคลับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็โพสท่าถ่ายรูปให้แฟนคลับดูค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่โพสท่าถ่ายรูปก่อนเลยละกันนะ เอ่อ ทำยังไง นี่ไง โอเค
Ganoop.
อ่ะ โพสท่าหน้างาน เอ้า ไม่มีใครดู <laughs> อ่า นี่ไง แฟนคลับมาถ่ายรูปแล้วนะคะ โอ้โห ถ่ายรูปกันใหญ่เลยอ่ะ ดีจัง
Ah! <laughs>
โอ้โห
Chubby. So! <laughs>
อือหือ มีแต่คนแบบชอบเมษาจังนะ เปลี่ยนท่าแล้วค่ะ ถ่ายกันสิ ไม่ถ่ายกันหรอ ยืนดูอย่างเดียว
Oh!
<laughs> ไม่มีกล้องกันหรือไง โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่ง หนึ่งครั้งนะ ก็เหลืออีกครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยวไว้ตอนจะเลิกงานแล้วกันนะคะ เอาตะกี้พี่เอมี่งงอ่ะ คือมันผ่านไปเลย <laughs> สองครั้ง โอเค ก็ดีแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ
Ah,
โอ้ย โอ้โห เขาดีใจนะคะ ที่เมษาจังทัก
So so.
โอ้ เป็นลม เป็นลม
Oh,
ถึงกับเป็นลมเลยอะ
oh.
เมษาจังทักทีถึงกับเป็นลมเลยอะ
Ah, Nopsa.
ขอบคุณนะจ๊ะที่ติดตามผลงานของเมษาจัง
Oh.
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอมี่ให้เมษาจังเข้าไปในร้านดีกว่านะคะ
Oh, Illinois.
ตอนนี้พี่เอมี่ให้เมษาจังมาร้องเพลงให้แฟนคลับฟังสักเพลงนะคะ
Aha.
จะได้แบบ มีความสุขกันนะ โอ้โห ดูสุปิยา
Nopsa Boars.
Skibero floof yabakuru.
มีสุปิยามาฟังคนเดียวหรอ
Unity
Woohoo!
สุปิยาบอกว่า
Sina.
Party!
เธอได้ เหรียญแน่เลย
Nevu Laserza.
เสียงร้องอย่างนี้คือได้รางวัลแน่เลยนะคะ
Mazakala. Yapikala.
อือหือ
Skibero floof yabaku.
โอเค
Oh.
ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้เมษาจังมาถามนะคะ
Yes.
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
Rinka Shalbo.
อ่าผ่านแล้วค่ะ
Obani.
มีให้เล่าเรื่องตลกด้วยนะ
Jessene.
ถ่าย เซลฟี่กับแฟนคลับหน่อยมะ
Moochie Peachy. Shady Balooey.
Akawatsa.
มันต้องจิ้มไปที่แฟนคลับนะคะ
Domiva Yen.
แล้วก็นี่ไงถ่ายเซลฟี่ โอเค งั้นถ่ายกับสุปิยาก็ได้
Forma Sharnu.
ต้องถ่ายทั้งหมดสามคนแน่
Shirshakisanoi? Nor. Oh, please.
โอเค เพิ่งถ่ายไปคนเดียวนะคะ
Dashamu.
เดี๋ยวลองดูคนอื่นนะว่ามีใครจะถ่ายกับเมษาจังอีกบ้าง นี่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 คนนี้ถ่าย
Keljo Derishi. Inafesh Septa. Shiloh Amoeba.
มา ถ่ายอีกแล้วค่ะ
Maya.
As.
คนที่สองนะคะ
Ha Forming.
Yazif.
ป่ะ
Aramet Kapuma?
ตอนนี้เมษาจังก็ถ่ายเซลฟี่อีกคนนึงแล้วค่ะ
Yibs. Weibo. Weebs.
โอเค ครบเรียบร้อย
Vadis.
ต่อไปเล่าเรื่องตลกดีกว่ามะ ให้เมษาจังมาเล่าเรื่องตลกมั่ง เมษาจังยังไม่เคยเล่าเรื่องตลกเลยนะ จะตลกไหมอ่ะ
Watson.
แต่ก็มีแต่คนชอบนะคะ
Zap.
โอ้โห
Zaffel Wibble.
มาฟังเมษาจังเล่าเรื่องตลก
Yumbo Wow.
กันใหญ่เลย
Fuba Wilbless.
Oh.
Sika. Shalib Miku.
<laughs> มีเขกหัวตัวเองด้วยนะคะ
Plum. Sleeve. Starbo.
ตอนนี้เมษาจังกำลังพูดคุยกับแฟนคลับอยู่นะคะ
Tura Mulivar, Lexana Skibaro,
โอ้โห
Rugi Payun.
ไม่รู้คุยเรื่องอะไรนะ แต่คนนี้สลบไปแล้ว <laughs> อุ๊ย มีนักข่าวสายบันเทิงมาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือผ่านเรื่องพูดคุยกับแฟนคลับไปแล้วนะคะ
Falabaloni. Ooh, Harpin.
คือให้เมษาจังไปเต้นเพื่อความผ่อนคลายดีกว่านะ
Risala Kumba. Sanzibi.
อ่า เมษาจังเต้นแล้วค่ะ <laughs> ก็ผ่านไปแล้วนะคะ คือเมษาจังได้เหรียญทองแล้วแหละ เธอคะแนนสูงแล้วอะ สูงสุดแล้วอะ ก็รอแค่จบงานแค่นั้นเองนะคะ คือเมษาจังก็มาเต้นผ่อนคลายนะคะ คือก็เท่ากับว่าตอนนี้นะคะ ปณิธานคนดังระดับโลกของเมษาจังผ่านขั้นที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาทำขั้นที่สามนะคะ ก็คือต้องกลายเป็นคนดังระดับสี่ดาวนะคะ แล้วก็ รับมือกับสายสืบบันเทิงสามครั้ง โอ้โห แปลว่าจะต้องมีพวก <laughs> อยากรู้อยากเห็นเมษาจังแน่เลยอะ โอเค
Speb.
ตอนนี้ก็ก่อนจบงานนะคะ เมษาจังก็มาแจกลายเซ็นค่ะ ให้กับแฟนคลับนะ
Sharp.
โอ้โห ท่าทางเขาจะแบบ
Enizu.
ชอบมากเลยอะ
Quinarb.
โอเคงาน
Ah,
Wemfrey Nula.
พบปะพูดคุยก็
Nopsa.
Zapanquar.
สำเร็จนะคะ แล้วก็เมษาจังก็ได้รับรางวัลเป็น
Arogaba.
Sharp Gelmu.
เหรียญทองค่ะ เย้ดีใจจังเลยนะคะ
Ukaru. Boo.
ก็จะมีรางวัลเข้าไปอยู่ใน
Yibs. Yibs.
ช่องเก็บของของครัวเรือนนะ
Happy Fru.
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปแล้วค่อยดูกันละกันว่าเป็นอะไร
Sminchida. Yena Buzoy Bove.
ตอนนี้ให้เมษาจังกลับบ้านค่ะ
Lamina Noonkim. Shibu. What?
ตอนนี้นะคะ เมษาจังก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็เอาถ้วยรางวัลนะคะ มาวางโชว์ไว้แทนที่โนมที่เคยอยู่ตรงนี้นะคะ โอ๊ยตายแล้วทำไมไข่ตุ๋นเป็นแบบนี้ ไข่ตุ๋นตัวดำปีเลยอะ ให้เมษาจังนะคะ ไปอาบน้ำให้ไข่ตุ๋นแล้วกันนะคะ โอเค ระหว่างที่เมษาจังนะคะ ไปพบปะแฟนคลับนะ พี่เอมี่ให้ไมเดียนะคะ ทำห้องลับค่ะ อาจจะสงสัยนะคะ ว่าตู้หนังสือนี่คืออะไรนะคะ ตู้หนังสือนี่คือทางเข้าห้องลับของไมเดียค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่จะลองให้ไมเดียเข้าไปนะคะ นี่ไง มันเปิดอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ลงไปสู่ห้องใต้ดินนะคะ ฟึบ นี่เลย คือห้องนี้นะคะ เป็นห้องลับใต้ดินนะคะ ที่พี่เอมี่ให้ไมเดียสร้างไว้ค่ะ เพื่อเก็บลูกแก้ววิเศษนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครมาเห็นเข้านะ อาจจะสงสัยได้นะคะ ว่ามันคืออะไร แล้วก็ยิ่งถ้าเอเดนมานะคะ เอเดนสนิทกับคุณจูดิตด้วยนะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเมษาจังกับไมเดียขโมยมานะ อาจเป็นเรื่องก็ได้นะคะ โอเค งั้นเราให้ไมเดียกลับขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะคะ คือห้องลับตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่นี่ ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยไม่รู้นะคะ ต้องเข้าไปที่ห้องไมเดียก่อนถึงจะเห็นตู้หนังสือนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy นะคะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my glass. Boy, what's your style? What you drinking? What's your vibe?